ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละคร sup damage buff สุดเทพพร้อมกับทีม damage สายระยะประชิดขี้แหลกลานสำหรับนักผจญภัยของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีตัวละครให้เราเลือกเล่นเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นสายเวทสุดโหดอย่างลินนะหรือจะเป็นราชาแห่ง Meteor โมเดนเราจะเล่นเป็นสายยิงไกลอย่างเซิร์ฟก็ได้แต่ในที่นี้นะครับผมเพิ่งทำตัวละครเสร็จกับเรานักผจญภัยที่ผมเพิ่งอัพไปนะปัจจุบันผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้ซึ้งถึงความแกร่งของ Nathalie กับทีมณปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่ที่เราเอาไปเล่นทีมไหนก็เข้าคู่กันหมดฉะนั้นก็มาดูตัวละครกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครแรกนะครับก็จะเป็นตัวละคร Nathalie ขาอาชีพ Whitesmith ผมก็ทำการอัปเกรดตัวละครเนี่ยไปที่ rank 10เป็นที่เรียบร้อยและ skill ก็อัปเกรดขึ้นสู่ rank 10 เช่นกันนะครับความสามารถของตัวละคร Nathalie skill แรกเขาจะสร้างความเสียหายธาตุดินถึง 435% และลด def ของเป้าหมายลง 8% เป็นเวลา 12 วินอกจากนี้นะครับก็ยังปลดล็อกในส่วนของ rank 6จะลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลดลงอีก 15% เป็นเวลา 12 วิด้วยกันส่วน skill ที่ 2 skill นี้เขาก็จะเพิ่ม Attack ของตัวละคร Nathalie ให้มากยิ่งขึ้น skill ที่ 3 เป็น skill เปิด buff นะครับผลแรกนะครับก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของพันธมิตรเพิ่มขึ้น 15 หน่วยเป็นเวลา 12 วิในส่วนของ ASPD นะครับเราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยการเพิ่มขึ้นมา 15 หน่วยเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ skill ที่ 3 ถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละครถึง rank 10 ก็จะได้ผลตรงนี้ไปด้วยนะครับเพิ่ม Attack ของพันธมิตรทั้งหมดทุกตัวละครในปาร์ตี้ซึ่งจะเพิ่มถึง 25% เป็นเวลา 12 วิและทำการเพิ่มคีอีก 6% นี่แหละเทพเจ้าแห่งการเปิด buff สาย sup damage ลูกรักของเหล่าตัวละครสายคีตีไวไม่ว่าจะเป็นนักธนูแต่ผมเล่นโจรนะครับกิโยตินส่วน skill ที่ 4 พอดีผมมีอาวุธเฉพาะของเขาผลแรกนะครับก็จะสร้างความเสียหายธาตุดินถึง 595% และก็ทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา 5 วิด้วยนะครับโอ้โห ถ้าไม่ใช่พวก monster ที่กันสถานะหรือพวกบอสนะครับการติด stun 5 วิโคตรโกงและผลของ rank 8นะครับลบล้าง buff ของศัตรูทั้งหมดส่วน buff ข้ามขีดจำกัดเนี่ยพอดีผมไม่ได้ทำอาวุธของเขาถึง 5 ดาวถ้าเพื่อนๆสามารถอัปเกรดอาวุธของเขาถึง 5 ดาวได้ก็จะทำให้เป้าหมายลด critical ลง 100% เป็นเวลา 10 วิด้วยนะในส่วนของ Nathalie นะอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่นะปัจจุบันของเขานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานคือผมยังไม่ได้ไปหาของ craft เลยนะครับเพราะ item ที่เราจะทำการ craft ได้เนี่ยต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมหาศาลณปัจจุบันต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันก่อนเราจะไปพร้อมกันนะครับทำให้ตัวละครมีพลังโดยรวมอยู่ที่ 12,926 รายละเอียดเนื้อในก็จะมี strength อยู่ที่ 190 Attack อยู่ที่ 4,699 ก็ดูแค่ค่า status หลักๆแล้วกันนะครับและตัวถัดมาในทีมนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะก็จะเป็นตัวสายแท้งนะครับตัวนี้ Switcher คาร์ด Crusader ผมก็ทำการอัปเกรดไปที่ rank 7และอัพตัวละครขึ้นสู่ 4 ดาวส่วนตัวละคร Switcher นี้นะครับผมยังไม่สามารถหาอาวุธเฉพาะของเขาได้ก็เลยทำให้มีอยู่แค่ 3 skill เท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ก็ดูผลของ skill คร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ skill แรก Holy Shield ผลของ skill นี้นะครับก็จะทำการลด damage ที่ตนเองได้รับเป็นเวลา 6 วิและสะท้อน 3% ของ damage ที่ได้รับกลับไปและยั่วยุเป้าหมายโดยรอบเป็นเวลา 3 วิด้วยกันนะครับส่วนผลของ rank 5เนี่ยเมื่อได้รับ damage จะฟื้นฟู SP เท่ากับ 25% ของพลังโจมตีก็ถูกตีเลือดเด้งได้ถัดมา skill ที่2นะครับก็จะเป็นพวก passive ติดตัวผลแรกนะครับก็จะเพิ่ม def 10.2%อันนี้เป็นผลจาก skill level 7นะครับ ผลที่2นะครับก็จะเพิ่ม Max SP 10%ส่วน skill ที่ 3 ผลแรกนะครับเขาก็จะสร้างความเสียหายธาตุแสง 405%ของ Attack และทำการลด DEF ของเป้าหมายลง 14%เป็นเวลา 8 วิด้วยกัน ผลที่2นะครับก็จะทำการลด Attack ของเป้าหมาย 10%เป็นเวลา 8 วิก็ลดทั้งพลังป้องกัน แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลดลง ส่วนถ้าเราสามารถหาทรงอาวุธได้นะครับก็จะได้ skill เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะ ซึ่ง skill นี้ก็จะสร้างความเสียหายธาตุแสงถึง 45%นะครับแก่ศัตรูโดยรอบ เป็นเวลา 5 วิด้วยกัน และถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละครถึง rank 8 จะสามารถยุยศัตรูได้เป็นเวลา 3 วิด้วย บวกทั้งถ้าเราอัปเกรดตัวละครถึง rank 10 เข้าไปอีก ก็ทำการฟื้นฟู SP ของพันธมิตรในขอบเขต 100%ของพลังโจมตีเข้าไปอีก ประมาณว่าแค่มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เหมือนมีทั้ง tank ทั้ง heal อย่างว่านี่แหละ Crusader ในเวอร์ชั่น Ragnarok The Lost Memory อะไรจะขนาดนั้น ส่วน buff ข้ามขีดจำกัดนี่ก็จะเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่อง 2 วิ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่นะครับก็จะเป็นสวมใส่อุปกรณ์พื้นฐานที่ drop จาก monster เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ใส่ของ craft นะครับ <laughs> ก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการต่อสู้อยู่ที่ 11,842 Strength อยู่ที่ 150 VIT อยู่ที่ 194 Attack อยู่ที่ 2,530 พลังป้องกัน 3,285 และเลือดอยู่ที่ 47,000 นะครับ ถ้าเทียบกับตัวละคร Nathalie เลือดของเขาอยู่แค่ 33,000 เท่านั้น ส่วนอีก 2 ตัวละครที่เหลือเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นสาย damage ใช่ไหมสำหรับ skill ของซีโน่เนี่ยผมได้อธิบายไปคลิปกันก่อนแล้วนะครับ ก็ให้ดูพลังณปัจจุบันเอาละกันเนาะ มีพลังโดยรวมอยู่ที่ 14,584 มี Strength อยู่ที่ 204 นะครับ พลังโจมตี 5,191 เลือดอยู่ที่ 44,000 และอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็จะเป็นตัวละคร damage เช่นกันสำหรับคาริออตเนี่ยผมเอามาเพราะว่าผมจะเล่นเป็นทีมทิป มันจะไปเข้าคู่กับการ์ดที่ผมเลือกใช้งานสำหรับตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่เนี่ยยังใส่ไม่เยอะ ส่วนประสิทธิภาพในการต่อสู้ของตัวละครอยู่ที่ 1044 Strength อยู่ที่ 141 นะครับ Attack อยู่ที่ 2,461 และเลือดอยู่ที่ 35,000 นี่ก็คือ 4 ตัวละครที่ผมเล่นณปัจจุบันนะครับ ในส่วนของการ์ดที่ผมเลือกใช้งาน มาดูกันที่การ์ด passive กันก่อน การ์ดใบแรกที่สำคัญก็จะเป็นการ์ดนี้เลยครับ การ์ด Moonlight Flower สำหรับผลของการ์ดนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มค่า CP คงที่เพิ่มขึ้น 5 หน่วย และลดเวลาการฟื้นฟู CP ลง 0.5 วิ อีกทั้งก็ยังลดเวลา cooldown ของพันธมิตรลดลง 10%ถ้าเราสวมใส่การ์ดนี้แน่นอนเลยครับ เวลาเราจะใช้งานการ์ด Active เนี่ยก็จะใช้งานการ์ด Active ได้มากขึ้น การ์ดต่อมาที่ผมเลือกใช้งานนะครับก็จะเป็นการ์ด Sidewinder เพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละคร damage ที่ผมเลือกเล่น ก็จะเป็นคลาสอาชีพที่ต่อยอดมาจากทิป การ์ดใบนี้ก็เลยจะให้ผล ASPD เพิ่มขึ้นสำหรับพันธมิตรสายทิป 7.5 ด้วยกันนะ อันนี้อัปเกรด 5 ดาวแล้วนะครับ การ์ดใบต่อมาที่ผมเลือกใช้งานนะครับก็จะเป็นการ์ด Sky Petit ผลของการ์ดนี้นะครับเขาก็จะเพิ่ม critical ให้พันธมิตรทั้งหมด 3.4%และปริมาณความเสียหายของ critical ก็จะเพิ่มอีก 17.5%โดยพื้นฐานแล้วทีมของผมกะเล่นเป็นตัวละครสายโจมตีไวและคีการที่สวมใส่การ์ดใบนี้ โอกาสติดคีก็จะเยอะขึ้น และยิ่งเราติดคีนะครับความแรงก็จะสูงขึ้น ส่วนการ์ดใบต่อมาที่ผมใช้ก็จะเป็นการ์ดโคโค่ผลของการ์ดนี้ก็จะลดเวลาฟื้นฟู CP ลดลง 0.4 วิด้วยกัน และการ์ดใบที่ 5 ผมใช้เป็นการ์ดไข่มด ค่า CP สูงสุดก็จะเพิ่มขึ้น การ์ด Moonlight Flower เขาเพิ่มให้ 5 แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะได้อีก 2 นะครับ ซึ่งผมก็จะทำการอัปเกรดการ์ดใบนี้ให้ถึง 5 ดาวก่อน ค่า CP จาก 2 ก็จะเป็น 3 เวลาเราเปิดการต่อสู้มานะครับ ค่า CP ก็จะได้เป็น 18 นอกจากนี้การ์ดไข่มดก็ยังเพิ่ม SP สูงสุดให้มากขึ้นด้วย ตัวละครจะได้มีเลือดเยอะขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนการ์ด Active นะครับสำหรับนี้การ์ดสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ การ์ดใบแรกนะฮะก็จะเป็นการ์ด Doppelganger ผลของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่ม ASPD ของพันธมิตรเพิ่มขึ้น 35 หน่วย 35 หน่วยเป็นเพราะว่าทำการอัปเกรดการ์ดถึง 5 ดาวแล้วนะครับ และฮิตเพิ่มขึ้นอีก 100%ก็คือโจมตีโดนแน่นอน นี่แหละการ์ดไวๆทีมต้องใช้ เมื่อเราโจมตีไวแล้วนะครับ ต่อมาเราต้องเพิ่มความแรงในการโจมตีของเราด้วยนะครับ การ์ดที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้การ์ดใบแรกก็จะเป็นการ์ดใบนี้เลยครับ Ox Skeleton แต่ตอนนี้ผมอัปเกรดไปแค่ 1 ดาวเท่านั้น ผลที่ได้นะครับเขาก็จะเพิ่ม Attack 158.2%เป็นเวลา 5.1 วินาที เพิ่ม Attack แล้วก็ยังมีเพิ่ม Attack อีกนะครับ นั่นก็คือการ์ด Anaconda แต่การ์ดนี้ค่อนข้างเฉพาะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่สามารถเพิ่ม Attack ให้ได้ทุกตัว จะเพิ่มให้ได้เฉพาะแค่สายทิปเท่านั้น แน่นอนตัวละครของผม 2 ตัวก็จะเป็นสายทิปอยู่แล้วนะครับ จึงการ์ดใบนี้ผมก็ทำการอัปเกรดไป 5 ดาว เขาก็จะเพิ่ม Attack ให้ถึง 250%เป็นเวลา 6.2 วินาที มีเพิ่ม Attack แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม status สำคัญของสายโจมตีระยะใกล้ นั่นก็คือการเพิ่ม strength ซึ่งการ์ด Nightmare Mommy เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะ เพราะการ์ดใบนี้แค่อัปเกรด 2 ดาว เขาจะเพิ่ม strength ให้ถึง 201.8%เป็นเวลา 2.9 วิด้วยกัน มีการเพิ่ม damage แล้วใช่ไหมครับ ต่อมา เดี๋ยวตัวละครจะไม่ติดคีบ่อยเกินไปนะครับ เราก็ต้องใช้งานการ์ดแจ็คด้วย เพราะว่าผลของการ์ดแจ็คเขาก็จะเพิ่มคีให้พันธมิตรเนี่ย 100%เลยนะครับ เรียกได้ว่าโอกาสติดคีก็จะแน่นอนมากยิ่งขึ้น เมื่อเรามีการ์ดเปิดปั๊บที่ช่วยเพิ่ม damage แล้ว ต่อมาก็จะเป็นการ์ดใส่สถานะศัตรูทำให้เราเนี่ย boost damage ได้มากขึ้นการ์ดสำคัญอีกนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นในส่วนของการ์ด Stormy Knight ผลของการ์ดใบนี้นะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งเป็นเวลา 7 วิพร้อมกับลดพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง 80%และลด ASPD 15 เป็นเวลา 8 วิด้วยกัน โดยพื้นฐานแล้วนะครับถ้าเราตีพวกบอสเนี่ยบอสก็จะมีการพวกสถานะ ถึงแม้ว่าบอสไม่ติดสถานะแช่แข็ง แต่ผลของการลดพลังป้องกันของศัตรูลดลงเนี่ยก็ยังอยู่ ซึ่งผมก็ทำการอัปเกรดการ์ด Stormy Knight ไป 5 ดาวเลยนะครับทำให้การ์ดใบนี้ใช้พลังงานแค่ 2 เท่านั้น ก็เราจะได้โจมตีแรงมากขึ้น แรงแค่นี้ไม่พอนะครับ ก็ยังมีในส่วนของการ์ดซอมบี้อีกนะครับ ผมก็เอามาใส่ติดสำรับ ผลของการ์ดออกซอมบี้นะครับ เขาจะทำการลด def ของเป้าหมายลดลง 70%เป็นเวลา 4.5 วิด้วยกัน แน่นอนตีแรงแล้วตีแรงอีก ส่วนการ์ดที่เหลืออีก 2 ใบนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นการ์ดที่ใช้ค่า CP น้อยที่สุดเผื่อการ์ดที่เราต้องการเนี่ยไม่ออกมาเนาะเราก็ต้องใช้การ์ดแบบนี้ไปก่อน และอีกการ์ดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของการ์ดมิดเทสนะครับสำหรับการ์ดมิดเทสก็จะเอามา heal ให้กับพันธมิตร นอกเหนือไปกว่านั้นเลยก็คือ เขาใช้ค่า CP น้อย อีกทั้งเขายังลด cooldown ของ skill ลดลงอีกด้วยนะครับ อัปเกรด 5 ดาวเนี่ยจะลดให้ 30 วิ พร้อมทั้งฟื้นฟูค่า CP ให้อีก1หน่วย นี่ก็จะเป็นการจัดการ์ดนะครับสำหรับทีมที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกับ buff สุดเทพ Nathalie กันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับที่แรกที่เราจะมาลองทดสอบนะครับก่อนจะมาที่ NPC แพทริกโบราณสถาน วิหารแห่งการทดสอบศาลเจ้าผนึกปีศาจ การเลือกออกการ์ดเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ดูก่อนว่าเราจะออกการ์ดแบบไหนสำหรับการ์ดอนาคอนดาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเราจะไม่สามารถใส่ให้ตัวละครอื่นๆนอกเหนือจากสายทิปได้ฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่ให้สายทิปนะครับ สาย damage ของเรานะครับส่วนถ้าเป็นการ์ดพวกเพิ่ม Attack เนี่ยก็สามารถใส่ให้ได้ทุกตัว แต่วงที่ผมใส่อยู่เนี่ยสามารถเพิ่มให้ได้เฉพาะแค่เหล่าตัวละครนี้เท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ใส่ไปก่อน สลับการ์ดก่อนนะครับรู้สึกว่าการ์ดจะไม่ขึ้นมือนะครับงั้นเดี๋ยวผมใส่เป็นการ์ดมิเทสนะครับเพื่อ reset cooldown ของ skill ของตัวละครต่างๆนะครับ ใส่อนาคอนด้าไปอีกนะครับเพิ่ม buff damage เพิ่มโจมตีไปครับ การ์ดสำคัญที่เราใช้งานมาแล้วนะครับนั่นก็คือการ์ด Doppelganger สำหรับการ์ด Doppelganger เนี่ยก็จะมาช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้มากที่สุด แล้วก็ให้เราใส่ damage เพิ่มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ลดเกราะของศัตรูลดลงนะครับผมแล้วก็ลดเกราะนะครับความแรงเห็นไหมการโจมตีก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่อันนี้ไม่ได้ใส่การ์ดคีนะฮะถ้าใส่การ์ดคีมันก็จะรัวมากๆเลยนะครับ การใส่การ์ดหรือการลงการ์ดเนี่ยจะต้องค่อนข้างไวนะถ้าลงช้าเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นะครับผลของการ์ดมันมีระยะเวลาของเขาอยู่แล้วนะครับของการ์ดนั้นๆลองตีไปก่อนนะครับ โคตรรัว ตัวเลขนี้เด้งพืดเลย เดี๋ยวเราสลับการ์ดก่อนนะครับ ให้การ์ดที่สำคัญสำคัญขึ้นมือมา ตอนนี้ติด Stone Curse รักษา Stone Curse เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลดเกราะของเป้าหมายลดลงนะครับใส่การ์ดอนาคอนด้ามา รู้สึกว่าการ์ดคิวไม่มีการทำงานของการ์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลอง damage แบบเต็มๆนะครับผม boost damage เพิ่มเข้าไปก่อน หิวก่อนนะเดี๋ยวตัวละครตาย โอ้โห รอบนี้ได้53ล้านเท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองต่อสู้ใหม่กันดูนะครับให้ตัวละครต่างๆเนี่ยปล่อย skill ไปก่อน ปึ๊บปล่อย skill หมดแล้วนะครับใส่การ์ดมิดเทสเลยแล้วกันนะฮะ reset cooldown skill เหมือนการ์ดจะไม่ขึ้นมือนะครับใส่เพิ่ม damage ไปก่อนแล้วกันมีการ์ด Dopper นะครับ ใส่การ์ด Dopper boost damage เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่การ์ด damage เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะเต็งนะครับแล้วก็ใส่ลดเกราะของเป้าหมายลดลงนะครับใส่การ์ดมิเทสไปอีกก็ได้นะครับ reset cooldown ของ skill เขาก็จะปล่อย skill ต่างๆหรือว่าเราจะใส่ skill เพิ่มเติมนะครับแล้วก็รอ รอบใหม่ก็ได้เหมือนกัน การที่ boost ใส่การ์ดไปเนี่ยจะทำ damage ได้มากขึ้นเสี้ยววิเลยนะ จะเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมรอค่า CP เด้งขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหมค่า CP นี้เด้งขึ้นอย่างไวเลยนะฮะโอเคเราก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีไปก่อนนะครับ เพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ไปอีกชุดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ เพิ่ม critical นะครับให้ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ reset cooldown skill ไปครับผมลดเกราะของเป้าหมายครับ การโจมตีของเรานะฮะถึงแม้จะติดคีไม่รัวนะครับแต่ก็ได้อยู่ boost damage เข้าไปอีก ใส่ไปครับตีรัวๆ ปึ๊บ ตอนนี้ damage ไป50กว่าล้านแล้วนะครับ ติด curse ครับผม ติด curse ปล่อยชิวๆไป สลับการ์ดก่อนครับ เคลียร์ค่า CP ของอาจจะไม่เยอะนะครับแล้วก็ item ของเราตัวละครเนี่ย ผมยังมีไม่เยอะด้วยนะครับ damage ที่ทำได้ก็อาจจะอยู่ราวๆนี้ก่อนนะครับผมกับทีมณปัจจุบันนะการถอดสู้ถัดมานะครับเราก็จะเอาไปต่อสู้ ประตูมิติชั้น 20 เปิดฟอร์มาครับเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ลดเกราะของเป้าหมายลดลงพอดีเลยครับมีการ์ดดอปเปิลกิงโกใส่เข้าไปครับผม ตัวเลขนี้ขึ้นรัวใส่ damage เข้าไปอีกนะครับลดพลังป้องกันของศัตรูลงไปอีกนะครับแล้วก็ใส่การ์ดมิเทสไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้โจมตีไวมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ลดเกราะของเป้าหมายลงไปอีกนิดนึง เพิ่มพลังโจมตี แต่การ์ดออกฮีโร่ไม่มีเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนการ์ดออกฮีโร่มาไหม เหมือนจะไม่มา แย่แล้วสิการ์ดไม่มีการ์ดไม่มา การ์ดออกฮีโร่ไม่มีไปไหนแล้วเนี่ยใส่การ์ดมิเทสเพิ่มเลือดไปก่อนครับ ออกฮีโร่เพิ่งมาเนี่ย ตีไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเลขของศัตรูเด้งเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกเดี๋ยวตีไม่แรงพอนะครับ สับให้ยับอย่าให้พักลดเกาะองกูไป <laughs> โคตรเดือดแล้วก็ลองต่อสู้กับโอซิริสดูนะครับเป็นยังไง ผมก็จะใส่เพิ่มความเร็วในการโจมตีไปก่อนนะครับใส่ลดเกราะของเป้าหมายแล้วก็ใส่เพิ่ม damage เข้าไปอีกครับผมเพิ่ม damage ให้เฉพาะสายแล้วก็เพิ่ม attack เข้าไปอีกครับ ไหนๆก็ไหนๆคลิไปอีกสักนิดนึง ลัว ใส่การ์ดมิเทสเข้าไปครับ ลด cooldown skill แต่รู้สึกการ์ดไม่ขึ้นมือนะครับก็เพิ่ม damage ไปก่อนนะ ลดเกราะไปอีกการ์ดดอปเปอร์ไปไหนการ์ดดอปเปอร์ผมอยู่ไหน การ์ดดอปเปอร์ <laughs> จะไม่มาจริงๆเหรอเนี่ยการ์ดดอปเปอร์ ไม่จริง เพิ่ม damage เท่าที่เพิ่มได้ครับ reset cooldown skill ไปอีกทีนึง ลดเกราะแช่แข็งมาแล้วการ์ดดอปเปอร์ ตัวละครยังไม่ตายครับจังหวะนี้ แต่การเพิ่ม damage ไม่มีใส่การ์ดมีเทคเข้าไปฮะเราจะ skill แช่แข็ง monster ข้างๆไปก่อนเพิ่ม damage เฉพาะสาย แล้วยังไงแล้วยังไง เอ้ยใส่ ใส่ <laughs> โล่กันไปก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวเขาระเบิดมาตุ้ม น่าจะเรียบร้อยครับ ต้องมีนายยัดไปอีกเพิ่ม damage เฉพาะสาย โอ้ย โคตรเหนื่อย แต่ก็ได้อยู่นะครับ มันน่าจะได้แหละ <laughs> หินมาแล้วนะครับ นี่สินะโอซิริสนะครับ ส่วนการโจมตี monster แบบปกตินะครับ เราสามารถปล่อย auto ได้เลยนะด้วยทีมแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพระนะครับ เพราะเราเซตการ์ดแบบนี้แล้วใช่ไหมเขาก็จะตีของเขาเองนะครับ แล้วก็ฆ่าไวมากๆ เหมาะกับการ bot เราสามารถเก็บเวลฟาร์มหาของ หรือว่าจะไปลงดันระดับสูงก็ได้นะครับ อย่างเช่น Broken Dungeon ก็สำหรับในเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ กับเกม Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie แนะนำให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description สำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปละครับ